ต้องขอแสดงความเสียใจกับครอบครัวอย่างสุดซึ้งนะครับคุณผู้ชมครับเรียกได้ว่าสุดยื้อจริงๆเมื่อค่ำคืนที่ผ่านมานะครับรายงานข่าวระบุว่าปานเพชรนักมวยไทยที่ถูกศอกกลับจากนักมวยฝรั่งเศสจนล้มศีรษะฟาดบนเวทีหมดสติ นะครับ เสียชีวิตแล้วเมื่อค่ำคืนที่ผ่านมานะครับหลังจากที่ทางครอบครัวเนี่ยพยายามที่จะยื้อ ชีวิต อย่างสุดความสามารถ ความคืบหน้ากรณีปานเพชรผดุงชัยมวยไทยนักมวยไทยที่ถูกนักมวยจากฝรั่งเศส ใช้ศอกกลับในเวทีมวยเยาวชนกองทัพอากาศเมื่อวันที่ 15 กรกฎาคมที่ผ่านมาจนเจ้าตัวเนี่ยล้มลงศีรษะฟาดพื้นอย่างแรงในช่วงยกสุดท้าย และหมดสติไปโดยไม่รู้สึกตัว ด้านฝ่ายจัดการแข่งขันต้องมีการรีบนำตัวส่งโรงพยาบาลอย่างเร่งด่วน ล่าสุดมีรายงานเมื่อค่ำคืนที่ผ่านมาว่าปานเพชรเสียชีวิตลงไปที่เรียบร้อยแล้วครับ หลังจากก่อนหน้านี้เนี่ยมีกระแสข่าวว่าเสียชีวิตออกมานะครับ โดยภรรยาเนี่ยมีการโพสต์ Facebook ส่วนตัวล่าสุดเมื่อค่ำคืนครับบอกว่า เอ็งไม่ต้องเป็นห่วงเขากับลูกนะ หลับให้สบายนะ ไปเป็นเทวดาบนสวรรค์นะ เวลา 20:30 น.วันที่ 23 กรกฎาคม 65 จากไปไม่มีวันกลับ #ปานเพชร เขากับลูกรักเองนะ เองจะอยู่ในใจเขากับลูกตลอดไป โดยมีคนเข้ามาคอมเมนต์แสดงความเสียใจเป็นจำนวนมากนะครับ ก่อนหน้าที่ภรรยาจะได้ออกมายืนยันว่าปานเพชรเนี่ยนะครับก่อนหน้านี้เนี่ยนะครับภรรยาของปานเพชรออกมายืนยันว่าปานเพชรยังคงใส่เครื่องช่วยหายใจอยู่นะครับเพื่อที่จะลุ้น รอคอยปาฏิหาริย์หรือจนกว่าปานเพชรจะหมดลมหายใจไปเอง ซึ่งกรณีที่มีกระแสข่าวไปก่อนหน้าเนี่ยว่าปานเพชรเสียชีวิตเนี่ยสร้างความแตกตื่นให้บรรดาญาติเป็นอย่างมาก สำหรับเหตุสลดของวงการมวยที่เกิดขึ้นครั้งนี้ครับย้อนไปเมื่อวันที่ 15 กรกฎาคมที่ผ่านมาในการแข่งขันมวยไทยรายการ Fighter X ณ สนามมวยกองทัพอากาศทูปะเตมี ในคู่ระหว่างปานเพชรผดุงชัยมวยไทยชกกับแอนโทนี่ ทีเอฟซี มวยไทยนักชกชาวฝรั่งเศสในรุ่น 73 กิโลกรัม ในยกที่ 5 ครับในขณะที่เวลาเหลือเพียง 1.18 นาทีนะครับ1นาที18ปรากฏว่าปานเพชรโดนอาวุธศอกของแอนโทนี่ ทีเอฟ มวยไทยนักชกชาวฝรั่งเศสนะครับทำให้ปานเพชรล้มลงหัวฟาดพื้นอย่างแรงหมดสติ ถูกนำตัวส่งโรงพยาบาลเพื่อเข้ารักษาในทันที แม้เวลาจะผ่านไปหลายวันแต่ปานเพชรยังไม่รู้สึกตัวครับ ภรรยาของปานเพชรอัปเดตอาการของสามีเมื่อเวลา 22 นาฬิกาของวันที่ 16 กรกฎาคม ว่าตอนนี้เนี่ยปานเพชรมีอาการคือสมองตายไม่ตอบสนองสมองเนี่ยบวมเยอะความดันต่ำ ต่อมน้ำในร่างกายไม่ทำงานหมอให้น้ำเกลือเรื่อยๆยังไม่ฟื้นและยังไม่รู้สึกตัว นี่ครับคุณผู้ชม ก็ทางผมและก็ทีมข่าวทีนิวออนไลน์ก็ต้องขอแสดงความเสียใจกับครอบครัวของพี่ปานเพชรมาณโอกาสนี้ด้วยนะครับข่าวไวทีนิวครับคุณจะไม่พลาดทุกกระแสร้อนของสังคมครับ